เรามาดูหน้าที่สี่สิบสองนะครับ ข้อที่สามสิบสองนะครับ โจทย์คอนอเหลือเศษนะครับจำนวนที่น้อยที่สุด เมื่อนำแปดและเก้าไปหารแล้วเหลือเศษสามเท่ากันคือจำนวนใด จำได้ไหมครับว่าทำอย่างไร วิธีการทำนะครับก็คือหาคอรนอก่อน แล้วบวกด้วยเศษนั่นเอง นะครับ แปดกับเก้าไม่มีแม่อะไรเลยยกเว้นแม่หนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามเขาจะให้เราเขียนเลขหนึ่ง แล้วตัวเลขด้านหน้าและด้านล่างมาคูณกัน คอรนอก็จะเท่ากับ หนึ่งคูณแปดคูณเก้า หนึ่งคูณแปดคูณเก้านะครับ ซึ่งก็ได้ เจ็ดสองนั่นเอง พอได้เจ็ดสองแล้วใช่ไหมครับ เราต้องเอาเจ็ดสองเนี่ยไปบวกเศษก็คือสามนะครับ เจ็ดสองบวกสามได้เจ็ดสิบห้าครับข้อสายสองตอบช้อยสองครับ ไปข้อสายสามนะครับ ระฆังสามใบใบแรกตีทุกห้านาที ใบที่สองตีทุกสิบนาทีครับ ใบที่สามตีทุกสิบห้านาทีครับ ถ้าระฆังทั้งสามใบตีพร้อมกันครั้งแรกตอน สิบสองนาฬิกา อยากทราบว่าระฆังจะตีพร้อมกันอีกในเวลาใด ห้า นะครับแล้วก็สิบแล้วก็สิบห้านะครับหาคอรนอ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า เอาตัวเลขด้านหน้าและด้านล่างมาคูณกัน คอรนอก็จะเท่ากับ ห้าคูณสองคูณสาม ได้ นะครับสามสิบ สามสิบเนี่ยจะมีหน่วยเป็นนาทีนะครับ แสดงว่าอีกสามสิบนาทีนะครับระฆังทั้งสามใบเนี่ยจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตีครั้งแรกตอน สิบสองนาฬิกานะครับ ผ่านไปอีกสามสิบนาทีก็จะเป็น สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีข้อสายสามตอบช้อยหนึ่งครับ ข้อสายสี่ครับ ในการวิ่งรอบสนามฟุตบอลของเอ่อของชั่วโมงเรียนพละ ประพลใช้เวลาสี่สิบวินาทีครับ ชัยเชษฐ์ ใช้เวลาห้าสิบวินาทีครับ วิสิตใช้เวลาสี่สิบห้าวินาที ถ้าทั้งสามคนเนี่ยเริ่มวิ่งตอนเก้านาฬิกาครับ และวิ่งด้วยความเร็วเสมอโดยตลอดครับเขาทั้งสามจะวิ่งทันกันเวลาใด หาคอนอของสี่สิบ ห้าสิบแล้วก็สี่สิบห้า ใช้ไม่ห้าครับ ห้า แปด สี่สิบ ห้าสิบเป็นห้าสิบ ห้า เก้า สี่ห้า ถ้าเป็นหรมนี้ตอบห้าแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นคอนอเนี่ยยังคงใช้แม่สองได้นะครับ สอง สี่ แปด สอง ห้าสิบ โอเค ไม่มีแม่อะไรแล้วยกเว้นแม่หนึ่งนะครับที่หารลงตัวอย่างน้อยสองตัว คอรนอก็คือเอาตัวเลขด้านหน้าและด้านล่างมาคูณกัน คอนอก็จะเท่ากับห้าคูณสอง คูณสี่คูณห้าคูณเก้า ห้าคูณสองนี้ได้สิบครับ ห้าสี่ยี่สิบครับยี่สิบคูณเก้าได้ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบคูณสิบได้หนึ่งพันแปดร้อย มีหน่วยเป็นวินาที เราก็ทำให้เป็นนาทีได้นะครับ โดยการเอา หนึ่งพันแปดร้อย ไปหารด้วยหกสิบ หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วยหกสิบ หกสิบคูณสามได้หนึ่งร้อยแปดสิบครับ มันจะเป็นสามสิบนาทีครับ คำตอบข้อนี้ครับจากเดิมตอนแรกพร้อมกันเวลาเก้านาฬิกาครับผ่านไปสามสิบนาที คำตอบคือเก้านาฬิกาสามสิบนาทีช้อยสี่ครับ ไปต่อข้อสามสิบห้านะครับ ลองดูข้อสามสิบห้านะครับ ลองหาคอนอและหรมอของตัวเลข สามจำนวนนี้ดูนะครับข้อสามสิบห้า อ่าลองดูนะครับหรมอของเจ็ดสิบสี่แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ ใช้แม่เจ็ดครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด จบทั้งหรมอและครนแล้วนะครับหรมอเนี่ย จะได้ออกมาเป็นเจ็ดครับ ส่วนครน ออกมาเป็น เอาตัวเลขด้านหน้าและด้านล่างคูณกัน เลขหนึ่งไม่ต้องเขียน สาม สอง หก เจ็ด หก สี่ สอง หรมอคือเจ็ดครับคอนอคือสี่สอง เพราะฉะนั้นผลต่างของหรมอและครนก็คือสี่สอง ลบด้วยเจ็ดครับ สี่สองลบด้วยเจ็ดก็คือสามสิบห้านั่นเองครับ คำตอบข้อสามสิบห้าก็คือช้อยสามครับสามสิบห้า ต่อไปข้อสามสิบหกนะครับ ผลบวกของจำนวนนับสองจำนวน นะครับผลคูณนะครับของจำนวนนับสองจำนวนได้สองร้อยแปดสิบนะครับ ถ้าหรมอของสองจำนวนเป็นสอง คอนอจะเป็นเท่าไหร่ เราต้องใช้สูตรที่เคยเรียนแล้วนะครับว่าหรมอ คูณคอนอเท่ากับผลคูณของจำนวนทั้งสองหรมอ คูณคอนอ เท่ากับผลคูณของจำนวนทั้งสองคือสองร้อยแปดสิบ ย้ายเลขสองไปทางขวานะครับ คำตอบข้อนี้คือคอรนอเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบครับ สามสิบหกคำตอบคือช้อยหนึ่งครับ สามสิบเจ็ด หรมและคอนอของจำนวนนับสองจำนวนคือสี่และแปดสิบตามลำดับ ถ้าจำนวนแรกคือสิบหก จำนวนนับจำนวนที่สองคือจำนวนใด ใช้สูตรหรมคูณครน เท่ากับผลคูณของจำนวนทั้งสองนะครับ หรมข้อนี้คือสี่ครับ ครนคือแปดสิบ หรมคูณครนเท่ากับผลคูณของจำนวนทั้งสอง จำนวนแรกคือสิบหกนะครับ จำนวนที่สองคืออะไรสมมุติเป็นกอไก่ แปดสิบคูณสี่ครับมันจะได้สามร้อยยี่สิบ ย้ายสิบหกไปทางซ้ายครับ โอเค เพราะฉะนั้นกอไก่จึงเท่ากับสามร้อยยี่สิบหารด้วยสิบหกครับมันจะได้ยี่สิบครับ จำนวนที่สองจะได้ยี่สิบ ข้อสามสิบเจ็ดนะครับช้อยสอง จำนวนที่สองจะได้ยี่สิบครับ ต่อไปกันไปกันข้อที่สามสิบแปดนะครับอีกสามข้อเนาะ ข้อสามสิบแปด เศษส่วนชุดนี้มีคอรนอของตัวส่วนคือข้อใด ก็คือเอาตัวส่วนทั้งสามตัวเนี่ยไปหาคอรนอ นะครับเอามาการนำมาคอรนอไปใช้นะครับ ก็คือต้องการบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนเท่ากัน เลขสามเลขห้าเลขแปดครับ ไม่มีแม่อะไรที่หารลงตัวอย่างน้อยสองตัวยกเว้นแม่หนึ่ง โอเค เพราะฉะนั้นเขียนเพื่อความสวยงาม คอรนอก็จะเป็น หนึ่งคูณสามคูณห้าคูณแปด สาม ห้า สิบห้า สิบห้าคูณแปดได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเจอบ่อยมากเลยแนะนำให้จำนะครับ สิบห้าคูณแปดได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อไปข้อสามสิบเก้าและข้อสี่สิบลองอ่านโจทย์ดูนะครับ จะมีสูตรใหม่นะครับ ข้อสามสิบเก้าและข้อสี่สิบนะครับ จะมีสูตรใหม่ อ่ะเรามาจดสูตรใหม่กันนะครับ สูตรใหม่นะ เจ ยู เอ็ม จำต้องท่องจำนะครับ หรมของเศษส่วนหรมของเศษส่วน เท่ากับหรมของเศษ ส่วนด้วย คอรนอของส่วน คอนอของส่วน และสูตรคอนอของเศษส่วนนะครับ คอรนอของเศษส่วน จะเท่ากับ คอรนอของเศษ ส่วนด้วยหรมของส่วน โอเค เรามาดูกันข้อสามสิบเก้านะครับหรมของเศษส่วนเท่ากับหรมของเศษให้เอาตัวเศษครับสามจำนวนนี้ไปหาหรม ไม่มีแม่อะไรเลยยกเว้นแม่หนึ่งที่หารลงตัวทั้งสามตัวหรมคือเลขหนึ่งครับ แล้วไปส่วนด้วยคอรนอของส่วน นำเลขห้า เลขสิบ เลขห้าตัวนี้ซ้ำแล้วนะครับไปหาคอรนอ คอนอก็จะมีค่าเป็นห้าคูณสองได้สิบหรมของเศษ ส่วนด้วยคอนอของส่วนจำไว้นะครับเพราะฉะนั้นหรมของเศษส่วนข้อนี้จึงมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบช้อยหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อสี่สิบนะครับจะต้องใช้สูตรคอนอของเศษส่วนนะครับ คอนอของ เศษส่วนสูตรคือ คอรนอของเศษส่วนด้วยหรมของส่วน คอรนอของเศษส่วนด้วยหรมของส่วนเอาตัวเศษไปหาคอรนอครับ เลขหนึ่ง เลขสี่แล้วก็เลขสอง อ่าใช้แม่สองได้นะครับถ้าเป็นหรมได้หนึ่งนะครับ เป็นคอนอใช้แม่สองได้ ขีดเส้นใต้สองเส้น คอรนอก็จะเท่ากับสองคูณสองได้สี่ สองคูณสองได้สี่ จบ ไปส่วนด้วยหรมของส่วนนะครับหรมของส่วนหรมของส่วน มันก็จะกลายเป็นหรมของสาม เก้าแล้วก็หกนะครับใช้แม่สาม สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สาม สอง หกหรมคือสาม น้องๆครับคอนอของตัวเศษเนี่ยคือสี่หรมของตัวส่วนคือสามครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือสี่ส่วนสาม สี่สิบกาช้อยสองครับ เรียบร้อย